เพื่อนๆ คะ ใครมีปัญหาว่าไม่อยากซื้อน้ำขวดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะเลือกเครื่องกรองน้ำแบบไหนดีนะคะ วันนี้สร้อยมีคำตอบให้ค่ะ ใครซื้อน้ำกินมั่งคะ ตกแล้วนะ สมมติใครซื้อน้ำวันละ 100 นะ เดือนหนึ่ง 3,000 นะคะ จะดีกว่าไหมถ้าเรามีเครื่องกรองน้ำไว้ที่บ้านเองเลยนะ ปีหนึ่งอ่ะก็ 36,000 แล้วนะ เฉพาะจ่ายค่าน้ำ แล้วน้ำเดี๋ยวนี้มันปนเปื้อนด้วยสิ่งปนเปื้อนเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งน้ำ อาหาร อากาศ มีไมโครพลาสติกอยู่ในน้ำ วันนี้จะนำเสนอนะคะ เทคโนโลยีของเครื่องกรองน้ำอีสปริงนะคะ ด้วยเทคโนโลยีไส้กรอง E3 บอกเลยนะคะ ละเอียด 3 ชั้นแบบ 0.2 ไมครอน กรองสิ่งปนเปื้อนได้ 170 ชนิดเลยทีเดียว แล้วน้ำนะก็จะผ่านจากท่อใช่ไหมคะ เดินทางมานะคะ ผ่านหลอด UVC LED ที่ฆ่าเชื้อโรคนะคะ 99.99% นะ แล้วยังประหยัดมากถึง 25% ด้วย อายุการใช้งาน 500 ชั่วโมง 10 กว่าปีอะ ตกแล้วนะคะ เราจะได้น้ำลิตรละ 1.66 บาท เรามาดูการกรองน้ำนะคะ จากน้ำสนิมสนิมแบบนี้นะ ใส่ให้ดูนะคะ น้ำมันสนิมมากเลยนะเพื่อนๆ แล้วแค่เราบิดหัวเบี่ยงแค่นี้นะคะ น้ำเนี่ยก็จะผ่านตัวเครื่องกรองน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการบำบัดน้ำให้เรานี่นะคะ เครื่องกำลังบำบัดน้ำนะ มี UV ใช้เทคโนโลยีใช้แอปพลิเคชันในการดูได้เลยนะคะอ่ะถ้าน้ำประปาที่บ้านใครไหลช้า มันก็จะช้าหน่อยตามน้ำ